ผู้ใดเข้ามาใครเข้ามาในวัดในวานะอย่าลืมนะฝังลูกนิมิตนะ
เพราะฉะนั้นนะครับด้านนอกนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับก็เลยพี่น้องซื้อบัตรคันซื้อบัตรกสิ
ลูกนิมิต ลูกนิมิตนะลูกนิมิต
140 นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องซื้อยุคภายนอกก็คือราคา 200 บาทพี่น้องก็จะได้ลูกนิมิตไป1ลูกนะครับ
ชุดละ 40 บาทครับชุดละ 40 บาทฝังลูกนิมิตนะฮะ ว้าย
ลูกนิมิตครับลูกนิมิต3ลูก100 บาท
ถ้าบอกพ่อเจ้าพากันมาซื้อรถเนี่ย เอ้ยเขาผีปอบเลย
มีจำนวนจำกัดนะครับอยู่ด้านนอกนะครับกับสบู่สมุนไพรอีกอน6ก้อนเพียง200 บาทนะครับกดบัตรเข้าชมงานครับก็พี่น้องซื้อบัตรเข้ามาเพียง
ใช่ครับ
คุ้มเลย
60 บาท
ครับได้สบู่เมื่อใส่อยู่บ้าน
โอ้ย
เข้ามาข้างในก็ เราอยู่เรากินบ่อึด เห็นว่าราคาละขายเต็ม
เพียบเพียบเพียบพร้อมทาได้พี่น้องมาซื้อเท่านั้นครับ
เอา
ด้านในเราไม่ขายนะครับพี่น้องครับทุกสิ่งทุกอย่างก็นี่เฮาบอกขายเฮามาว่างไว้พี่น้องซื้ออย่างเดียวครับพี่น้องครับ
แม่น บอกใคร
ครับ ทุกอย่าง นี่กันนะอร่อยอร่อย
แม่น
ครับ
ซ้ำลิงเหรอเก๋เอ้ยเฮาว่ะ
โอ้เนาะ
เอายอกยอกแงกอยู่
อ่ะ
ขอบคุณพี่น้องครับผมอ่ะ
อ่ะ มาโซเฟียกับมายูโรมาลงมา
มาโซเฟียมาก่อนลูกมา
มาโซเฟียมา
โซเฟียมา
โซเฟียจะได้เศร้าเสียกัน
เดี๋ยว
วันนี้ศิลปินมาเยอะนะครับ
เอาแมนผู้ใดเหรอลูกครึ่งลูกครึ่ง
ศิลปิน
ว่าวเล้าอ่อยต่อย
ลูกครึ่งไทยอังกฤษ
จำประแดกว่าสันคุยพ่อมไปแล้ว
นั่นเป็นตาหักดูแต่ว่าอีห่าเนี่ยกินพิซซ่าพวกนี้นะ
นางว่าเป็นแต่กินพิซซ่าให้
ยังมาพ่อกินอ้อยกูดิ
ที่
เออ
ว่าแปลกกันกินน้อย
อ่ะไปอาจารย์เข้าของโซเฟียมา
อาจารย์มาเลยครับ
ห้อยกอดผู้ยอดรวยจ้ะ
ฮะ
เยี่ยกับลูก
ห้อยกอด
ห้อยกอดผู้ยอดรวยจ้ะ
เอาคือบอกภาษาอังกฤษลูกลองพูดภาษา
อ๋อ
อุ้ย คุณ เลือกเขาสะอายก็ได้ค่ะอาจารย์ ค่ะช่วงนี้ขออนุญาตเซ็กซ่าก่อนก็แล้วกันค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางตาลสูงสูงทุกคนกันแล้วกันนะคะเด้อ พอหยุด เกิบขีบเก่าเก่ากางเกงขาดเขาเสื้อแหบน้ำปุย หน้าบอกคุยลุยออกทางผู้ให้ผู้พายบ้านมา เป็นบุญใจข้าที่อายมาถามอยากหูจักกัน อายเอ๋ยหัวใจน้องวัน หูโตฟังฉันบ่พอ เว้ากะเว้านอ อายคนผู้หล่อให้เห็น กะมัก ฟ้าเหตุบาปพักยังให้ความหักได้หากะนอ เศร้าคำเลี้ยงวัวเฮ็ดสวน ลัวมันพอยอมบ่เป็นตายคืนต่อ บ่อยากพาอายลง ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกาเป็นหงหักกันที่บ้านกับองบ่ปีนโป่งโป่งว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตมเป็นแฟนอายคงบ่สมว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้
สวัสดีน้องทอมสวัสดีครับ
ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้าน้ำเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาไปเพราะหากินได้ แต่พักกระเดา คม
ทอมจัดการเลยน้องทอม
นายแม่บ่เรียกกันเนาะสูเนาะ
ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกาเป็นหงหักกันที่บ้านกับองบ่พิมพ์ปงปงว่าน้องบ่สม พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้าหน้าเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่เพราะหากินได้ แต่พักกระเดาคมคม น้องนี้มีแค่หัวใจเลือกเขาสา น้องบ่สม อาย ดอก
แต่ลิตนลูกคอย เอามานี่เอามานี่พัดให้มันมีประโยชน์เอามานี่ ขอจิพัดให้ลูกข่อยเอาอีละ เอา จะเห็นไอ้เอ้ยหักเจ้าของเลยเด้อ
แก่เสียเลยเตยแก่เสียเลยล่ะถ้าแปลงเอาไปที่นี่
ดีขึ้นบ่ลูก
เขาอกโลกอยู่นี่เห็นบ่คือเก๋ๆมาเบิ่งสาธิตให้เบิ่งนี่แมงยังบ่กินพี่น้องเขากินแมงก่อนเลยนี่
อีหลาดีขึ้นบ่ นี่ตัวกินแมงมาแล้วครับบาดนี้หายห่วงครับ
หายห่วงพี่น้องบ่ดิ
เดี๋ยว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 
อากาศสิกว้าง
ไอ้ถามเนี่ย
ถามยัง
ใครบอกให้ไข่ใส่ชุดนี้
เอาผู้ใดมาบอกเจ้าใส่ตะหึงบ่ดิ
เก่าหูอยู่ได้ว่าแม่งมันมีอยู่เนี่ย
เอามาสาธิตให้พี่น้องเบิ่งให้ทีมงานน้องเบิ่งว่าใส่จังสี่แมงจังสิบ่กัด
แมน
โอ้มันคิดอยากอีพออีกว่า
ปล่อยควันให้หน่อยก็ดีนะ เพื่อน
ฮะ
มันสิแตกอยู่ดิ สุดยอดเลย
นั่นก็ยิ่งเปรียบใจอันนั้นนะ
มันถือควันมันก็สิไปของมันเอง เย้หันหน้ามาทางนี้
และยัง หักเขาสันบ่อาย คนที่เขาทำร้ายอายยังเว้ากับเขาต่อ เขาหลอกอายแม่นบ่เป็นอย่างน้อตาคงไปท้อเอาให้ทุกใจ ดีกี่ซอยบ่ได้ อายยังดื่มให้ซึมหมอง เช็ดน้ำตาที่เคยน้องหักเจ้าของ แน่เด้อ ขอบคุณค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฝากลงส่งก่อนครับพี่น้องเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยนะครับ
ทุ่มเทแค่ไหนไม่เห็นเขาแค่สักทีเขาไปได้ดีกับคนละที่บ่เป็นอาย อายทำดีแล้วที่ทุ่มสุดตัวหัวใจน้องห่วงไอ้หลายเห็นอายต้องแค่แต่เขา รอเราอาการอ่อนอ่านกับใครสาวมีมากมายที่เคยนัดอายกินข้าวแต่อายเลือกคนที่มีใจลวงอย่างเขาวันนี้จึงเหงา เมาไม้เสียคนโซ เซ ขอบคุณค่ะ คนผู้ที่มาเดินมาเสกับ หัวน้ำปลาคนผู้เทมาเดินมาเสน้ำหัวน้ำปลางานสง่าคนเห็ดบ่สูนคนหูสวนคนสาลานว่าอายขึ้นน้ำสาวมีแต่เงามันน้องเศร้าลงใดห่วงนะอายแนวใจแค่พี่เคยย่างข้างพี่วันนี้เห็นใจ ให้ฮักเจ้าของแน่เด้อเด้ออายคนเคยเคียงไกลยังเป็นห่วงอายบ่เศร้าให้ฮักเจ้าของแน่เด้อเด้ออายเมื่อโทรไกลให้โทรมาระบายหาเหงาหรือให้ไปหาไปนั่งปลอบใจและคุยกันเบาเบาพอเพียงให้อายลืมเฮาน้องพร้อมจะช่วย take care ดูแลเจ้าของแน่อาย ดูแลเจ้าของแน่อายกินข้าวหลายๆมีน้องเป็นหมู่ไปซื้อสุรามาสนับเต้าหูยิ้มสู้อย่าไปเหงาพี่เป็นพี่ชายและสดใสคือเก่าบ่อื่นดอกสาวที่รอให้อายมอง ให้ฮักเจ้าของแน่เด้ออายแน่เด้ออายเอ